เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ sunkung กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ ก็ผมก็ผ่านมาตั้งหลายรอบแล้วนะครับนะ
คุณนายดองถอก
เออ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็จะไปเล่นกันเลย ต่อไปนะครับ เราก็จะเลือกปืน ก็ปืนสั้นๆธรรมดาเนี่ยแหละครับ นะ เออ ไปครับไปครับ ผมต้องไปที่หนึ่งอ่ะเอ้ยแหลกแหลกเอ้ย มาแล้วครับ เอ้ยโดนยิง แต่โอ๊ย แตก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 ในหัวนะครับนะ แตกสองนะครับนะ
เรียนบ้านนอกอย่างแกเข้ามาได้
ตายตายนะครับนะ เออ
ทำไมนักเรียนกลุ่มนี้ตีลูกวอลเลย์ในระยะที่ดูอันตราย
ก็ กราบ ขอ
เหตุผล
ไปก่อนละกันนะครับนะ
ความแม่นยำ